คาริเบียนคันนี้บอกเลยครับรุ่นดีมากเลยครับผม โอ้โห ยังเดือด เราจะไม่กลับบ้านครับเราจะเดินป่าหลายๆวันให้ป้าด่าครับตัวมันใหญ่มากอะเทียบกับฝ่ามือครับผมเราเจอรอยเท้าสัตว์ครับผมน่าจะเป็นตัวอะไรครับพี่ออนน่าจะเป็นหมีเมื่อกี้ครับเดินลำธารมาว่าโหดแล้วครับที่เดินขึ้นเขาอะไม่มีอะไรมากครับก็แค่ไปกันต่อ สวัสดีครับชาววัยรุ่นเที่ยวป่าครับวันนี้ครับ อี พี พิเศษครับวัยรุ่นเที่ยวป่าแต่เป็นในแบบฉบับวัยรุ่นเที่ยวป่าหาแต่เรื่อง วงเล็บครับดีๆครับผม ก่อนหน้านี้เราได้ไปเทสรถคุณอาปีดาครับซึ่งเป็นนักอนุรักษ์เกี่ยวกับนกเงือกเนาะที่บางสะพานครับวันนี้เราจะไปตามติดกันว่าหลังจากที่ รถคุณอาปีดามาเซ็ตช่วงล่างที่ shockpoint ไปแล้วนะครับว่า feeling เนี่ยมันจะดีกว่าเดิมขนาดไหนมันจะสามารถลุยได้ดีกว่าเดิมไหมก่อนหน้านี้ช่างบอยเราอะครับก็ได้ไป test มาเรียบร้อยแล้ว รถอาปีดาเป็นไงก่อนหน้านี้แท็ก บูลลี่รถเขา
เป็นไงครับโช้คแข็งดีไหม
ตอนนี้อารมณ์แบบโช้คไม่มีเลย เพราะว่าเหมือนโช้คมันหมดสภาพแล้วครับ มันก็ด้างมันไอ้นี่หมดแล้วแล้วก็
ครับ
มันรั่วด้วย การรถมันแปลกๆก็คือเหมือนโช้คอะไรมันไม่ไหวแล้ว แล้วก็ระบบช่วงล่างก็มีบ้าง เพราะว่ารถมันไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยอะไร แต่หลักๆน่าจะมาจากโช้คก่อน เพราะว่าพอโช้คมันเสื่อมสภาพอะมันก็จะไม่ดึงไม่อะไรแล้วครับ เบรกมันก็ดูดไม่ค่อยดีเหมือนผ้ามันไหม้ไปแล้ว คือเนี่ยเหมือนอะไรหลวมสักตัวหนึ่งเนี่ยลูกหมากช่วงล่างเนี่ยเหมือนมีอะไรหลวมสักตัวหนึ่ง
พวงมาลัยดึงแบบ
ที่ใช่เวลาเราเลี้ยวแล้วมันไม่ไป
ครับ
เลี้ยวแล้วแบบมันไม่ตามเนี่ยครับ เวลาเลี้ยวมันคือมันแฉลบอะครับ โช้คน่าจะเสื่อมสภาพอะไรเงี้ยครับเพราะว่าโช้คใช้นานแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คพวกโช้คระบบเบรกอะไรให้ครับอะไรเงี้ยครับผม
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับลองดูนะฮะ ขอบคุณมาก
โช้คหน้าซ้ายรั่วครับ
อืม
อืมโอเคเบื้องต้นตอนนี้โช้คหน้าซ้ายรั่ว
ครับ
เดี๋ยวผมขอเอาเครื่องอุปกรณ์เดี๋ยวรถขึ้นถอดล้อเลยเช็คพวกเบรกพวกอะไรให้ทีหนึ่งครับ
น้ำมันรั่วออกมานะมันก็ถึงนั่น อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามันนั่นใช่ไหม
เอาใหม่ อันนี้คือ
อ๋อนู่นไง
ครับ อันนี้มันเป็นคราบจาระบีก็คือมันพวกโอลิงพวกซีลมันปิ้นมันก็ออกมาเวลาเราเลี้ยวเราอะไรครับ
อืมอืม
แต่หลักคือที่ที่บอกว่าวิ่งแล้วมันโยนหรืออะไรเงี้ยอาจจะเกิดจากโช้ครั่วด้วยครับ
อืม ครับอ๋อนี่คือโช้ครั่วแล้วนะ
ใช่ครับน้ำมันออกหมดแล้วครับ
โอ้โห shockpoint มาช่วยทันการพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองด้วยกันนะ
ครับผม
<laughs> ลองสภาพจริงนี่นะ
เนี่ยครับโช้คที่บอกว่ารั่วครับเนี่ยครับมีคราบน้ำมัน
อ่าค่าน้ำมันนะ
หาน้ำมันออกมา
อืมมันไม่ทำงานแล้วเนี่ย
ครับ แล้วก็เบรกเริ่มเริ่มหมดแล้วครับใกล้หมดแล้วใช่
เบรก เออเบรกมันไม่ไม่เหลือ
ไม่ค่อยทำงานแล้วนะ
เบรกน้อยครับ
จริง
ก็หลักๆคือหน้าซ้ายมี ซีลโอริง น่าจะต้องเปลี่ยนโช้คกับเบรกแน่นอนครับผม
ครับถือว่าเสียนะฮะ
ครับผม
เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะฮะหมายถึงว่าผมสามารถใช้ได้ไหมหรือมันอันตรายหรือเปล่าฮะช่วยอธิบาย
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับความอันตรายถ้าเราขับไม่ได้เร็วมากหรือไม่อะไรมากความอันตรายน้อยแต่ถ้าเราขับเร็วรถมันไม่นิ่ง
อือฮึ ครับ
รถมันโยนหรืออะไรเงี้ยความอันตรายก็มันล่อนหรือว่าว่าเข้าไปทางเส้นทางที่มันลุกลังหรือมันเอียงอะไรเงี้ย
ลอนนะ อืม อือฮึ อือฮึ
ถ้าโช้คมันเอาไม่อยู่มันก็มีโอกาสที่อันตรายครับเหมือนรถโช้ครถบรรทุกอะครับใส่รถบ้านมันก็ตกตุกตุก
เอายกรถบรรทุกใส่คาริเบียน
ใช่ครับ
โอ้
ส่วนใหญ่ผมจะเห็นในรถบรรทุกอะสีแดงๆสีสีน้ำเงินอะไรเงี้ยครับแข็งๆอะครับ
อืมแล้วไปด้วยกันไหม ทำไมไม่ไปอ่ะ
จุกจุกจุก
<laughs>
<laughs> ไปก็โดนป้าด่าแน่นอนโอ้มาดูลูกค้าสิเยอะขนาดนี้
อันนี้แบบเรียวๆเลยนะปิดเป็นความลับนะเรื่องที่จะออกไปแหละ
ไป ครับผม
อย่าไปบอกป่านะ
ครับผม
นี่ครับเรากำลังเดินทางจาก shockpoint ครับไปบ้าน คีรีล้อมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับซึ่งระยะทางคร่าวๆเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบหกชั่วโมงในการเดินทางเลยเนาะตอนนี้เราก็เดินทางออกจาก shockpoint ในเวลาประมาณบ่ายโมงครับน่าจะถึงประมาณเย็นๆค่ำๆพอดีครับ สำหรับกิจกรรมดีๆอันนี้ครับก็เกิดจากที่ว่าเราคิดว่าอยากให้การเดินทางของเราเนาะมีประโยชน์กับคนอื่นบ้างครับ ก็ที่ shockpoint เนาะอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเป็นร้านทำช่วงล่างทำโช้คเบ้นอยากจะมีโอกาส support สังคมอะครับเหมือนกับที่โช้คที่เราทำเนี่ย support รถพี่ๆอะครับถึงจะไม่มากก็น้อยถึงจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆในสังคมก็ถือว่าดีใจที่ได้ทำครับผมอย่าง อาปีดาครับเขาใช้รถคาริเบียนเก่าๆครับในการขับ ขับเดินทางตลอดเพื่ออนุรักษ์นกเงือก ซึ่งโช้คเราน่าจะมีประโยชน์กับเขาในการเดินทางเนาะในการ set up ช่วงล่าง
ช่วงล่างรถของพี่ปีดาเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ บูทหูแหนบอะไรต่างๆเนี่ยครับ สึกหมดแล้วไอ้สิ่งที่ผมทำให้พี่เขาไปเนี่ยโช้คแล้วก็เบรกแล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้พี่เขาใหม่เนี่ยมันคงทำให้พี่เขามีความสุขกับการขับรถคันนี้ ไปทำภารกิจของเขาอะมากขึ้นครับ เดี๋ยวไปลอง feeling กันพี่
ครับ
ครับ
พอได้
ลองดูว่ามันจะ มันจะดีขึ้นไหม
มันต้องดีอยู่แล้ว <laughs> อันเก่ามันรู้สึกว่ามันจะเริ่มว่า คราวแล้วมันโคลงนะแล้วก็กระโดดแข็งมาก อันนี้นิ่มเลยฮะ แตกต่างแบบ ฟ้ากับเหวเลย
พูดถึงพี่ปีดาเวลาใช้งานก็คันนี้คือใช้อยู่ในในทางทางดิน
ทางดินทางลูกรังนี่แหละครับทางเขาส่วนมาก
ครับ
ทางที่แบบบางทีก็ไม่มีคนใช้อะ
ครับ
ล้างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องมันกันดารมาก กระโดดอะ นะรถมันก็ต้องสมรรถนะมันก็ต้องสมบูรณ์ใช่ไหมฮะโฟร์วิวอะไรเงี้ยแข็งแรงอ่ะ
มันจะเป็นทางที่น่าจะใกล้เคียงกับ
ออฟโรดเลย
ที่ใช้งานลองปล่อยไหลไปแบบไม่ต้องเบรกก็ได้ครับ
ไม่ต้องเบรก
จะได้รู้ว่าอาการรถมัน ถ้าเป็นของเดิมมันอาจจะต้องคอยผ่อน
ใช่ใช่ใช่กระโดดแข็ง
เพราะรถ
มาก่อนนะ
ไม่อันเนี้ย
เฮ้ยนี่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 นกกระทานกนกคุ้มนกคุ้ม เฮ้ยหาดูยากดูดูดู
อ๋อ
ดูดูดูน่ารัก
หายากนะครับ
หายากหายากหาดูยากอันนี้พวกนกคุ้ม เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ไม่คือพอรู้สึกนะครับว่าว่ามันต่างหรือไม่ต่างอะไรอย่างเงี้ย
ต่างเยอะเลย
ที่ใช้งานทางก็ประมาณอย่างนี้ครับ
ยิ่งกว่านี้
แต่แค่ว่าบนเขาหรือว่ายิ่งกว่านี้
ใช่โอ้เหมือนว่าชันแล้วบางทีมันหักศอกเนี่ย
ครับ
ขึ้นเลย ต้องลองไปดูครับ
กระแตแต้แวด
นี่ก็แต่แต้ว
จริงๆเราดูแลรถของอาปีดาตั้งแต่โช้ค บูทต่างๆ จนถึงกระทั่งเรื่องยางครับ ก็วันนี้จะไปตามดูว่าสิ่งที่เราทำอะครับ มันมีประโยชน์กับเขาจริงไหม มันทำให้การเดินทางของอาปีดา smooth ขึ้นจริงไหมอะไรเงี้ยครับผมพี่ๆหลายๆคนคงสงสัยกันนะครับว่า อาปีดาคือใครแล้วทำไมจะต้องไปทำรถให้อาปีดานั่นน่ะสิทำไมต้องไปทำรถให้เขาไม่ใช่ครับผม ก็เอาจริงๆครับอาปีดาก็คือนักอนุรักษ์ธรรมชาติคนหนึ่งที่มีอุดมการณ์ ที่แรงกล้ามากครับ ทุกวันนี้อย่างตัวเป็นเองและเพื่อนๆนะครับ ก็ได้เข้าไปเสพธรรมชาติกัน แต่อาปีดาเนี่ยครับก็คือผู้ที่แบบ ทำให้ธรรมชาติครับ มันอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอด โดยการถ่ายทอดของอาปีดาก็มาในมุมมองของนักอนุรักษ์นกเงือก ซึ่งเอาจริง ๆ ในความเข้าใจของเบนเนาะซึ่งอาจจะเข้าใจไม่เยอะมากนะ ตอนนี้เนาะแต่ไปถึงเราเราก็จะไปทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นก็คือนกเงือกเขาบอกว่าคือผู้ปลูกป่า แต่ถามว่า นกเงือกปลูกป่ายังไง รายละเอียดของนกเงือกเป็นอย่างไรทำไมถึงต้องให้ความสำคัญกับนกเงือกขนาดนั้นน่ะ ตอนนี้เบนยังตอบไม่ได้ แต่เบนจะไปหาคำตอบเหล่านี้กับอาปีดาครับ
I'll never tell.
ผ่านมาครึ่งทางครับ ก็แวะซื้อกาแฟเติมน้ำมันจัดไปแบบเต็มถังเลยครับ แล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับเหลือเวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แถวแถวชามแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางครับน่าจะถึงประมาณเย็นๆค่ำๆพอดีครับ ไปถึงน่าจะมื้อเย็นพอดีเลยครับ ก็เดี๋ยว เราไปให้อาปีดาทำกับข้าวให้เรากินนะ
ได้ครับ
กำลังทำอะไรครับอันนี้
หุงข้าวครับ
อ่า
หุงข้าวสำหรับมื้อเย็น
เอาไว้รอใครครับพี่
เราเป็น ไม่รู้มากี่โมง <laughs> แสดงว่าเบนต้องสำคัญมากนะเนี่ยเราเป็น
หุงข้าวรอเลย
หุงข้าวรอเลย เขาเรียกแกงคั่วส้มนะแถวบ้านแต่ก็คือแกงเทโพ
อืม อ๋อเทโพใส่กะทิ
ก็คือแทนผักบุ้งอ่ะ
มายืมพริก
มายืมพริก
เอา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 เท่าไหร่เอาไปเลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอาไปเลยผมไม่ได้ใช้ปลาเก็บมันมาจากจากสวนเอาไปอีกค่ะเอาไปอีก
ขอบคุณครับ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่พอมาเอา
เกิดอะไรขึ้นครับ
ข้าวไหมชวนคุย ผมได้กินข้าวไหม แต่ว่ามันยังไม่สุกก็ดี
เบนได้กินข้าวไหม
ไม่ไม่กินได้อยู่ครับ
ครับ
ถึงไหนแล้วตัว
อีกสิบโลถึงพี่นาฏ
ตอนนี้พี่ให้พี่ปีดาแกทำข้าวไว้ก่อน
ขับรถกันมาไม่กินอะไรเลย
กะแบบมาฝากท้องที่เนี่ย
แลเอาไปไปทำแกงคั่ว
อ่า
ทุกสิ่งอย่างทำเอาจากกับข้าวรอบๆบ้านมาทำโอเคโอเค
ได้
นี่ครับเราเข้าเขตหมู่บ้านคีรีล้อมแล้วครับ อ่าครับเราตื่นแต่เช้าตู่เลยจะไปไหนครับเช้านี้
ไปดูทะเลหมอกครับ
เพราะว่ามันชันแล้วก็แบบหักศอกแบบหนักๆเลยครับ
เห็นไหม ไม่ไม่ตรงลกอ่ะ
เป็นดูให้ครับ
ครับครับ
เราเริ่มเดินเข้ามาในป่าแบบจริงจังนะครับผม เปียกตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับผม
เขาจะไม่มีทางแบบประจำเฮ้ยหลงทางบ้างอะไรบ้างผิดทางบ้างคือธรรมดาของการเดินทางเดินทาง
ลงทางธรรมดาโอ้พี่เนี่ยคิดดูถ้าเกาะเลนกล้องอ่ะคิดดูว่ามันดิบขนาดไหนครับผม ถึงแล้วเหรอ